สวัสดีครับทุกท่าน และวันนี้จะเป็นการรายงานข่าวสถานการณ์สงครามรัสเซียโดยรวม แล้วก็บทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆจากช่องของเรานะครับ จะเป็นยังไงนั้น มาเริ่มกันเลย ในทิศทางของโดเนตสครับผม โดเนตสอยู่ตรงนี้ กองทัพรัสเซียนั้นได้เข้าโจมตีในชานเมืองของชาซิฟยา ชานเมือง โฮริปกาแล้วก็โฮริปกาในภูมิภาคของโดเนต รวมถึงภูมิภาคของวูเฮดาครับผม ซึ่งทางแล้วก็ หลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นตั้งหลักที่เมืองเทอร์นี่ได้ก็เตรียมพร้อมที่จะเข้ายึดเมืองชาซิฟยา แล้วก็ชานเมืองของอดิปกาเพื่อทำการสถาปนาแนวรับ แล้วก็ยึดโดเนตสทั้งหมดอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ที่เมืองสตาโตเวครับ กองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ทำการบุกเข้าโจมตี แล้วก็เข้าทำการกวาดล้างกองทัพยูเครนตรงในส่วนของชานเมืองนี้ครับ มาดูกันที่แนวรบของเคอร์ซันกันบ้าง แนวรบเคอร์ซันนั้นมีการรบอยู่ประปรายครับ กองทัพยูเครนก็ได้ทำการยิงอาวุธระยะไกลพร้อมกับ FPV โดรนโจมตีเข้าใส่กองกำลังของรัสเซียอยู่เป็นระยะระยะครับผม แล้วก็ในส่วนของคุปยานส์แล้วก็คาคีฟก็ถูกกองทัพรัสเซียโจมตีเข้าอย่างหนักเช่นกัน ส่วนที่เมืองเบลโกรดนั้นแน่นอนว่า ก็ยังถูกกองทัพยูเครนโจมตีเข้าใส่อย่างหนักเช่นกัน ทั้งอาวุธระยะไกลอย่าง MLRS แล้วก็จรวดรวมถึงปืนใหญ่ครับทำให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องทำการตอบโต้อยู่เป็นระยะนั่นเอง ที่ภูมิภาคเคิร์สครับผม กองทัพยูเครนได้ทำการ บินโดรนแล้วก็ อากาศยานไร้คนขับเข้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน ซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้าประมาณ 1,000 กิโลเมตรครับผม ซึ่งอยู่ในบริเวณนี้ครับผม แล้วก็ณขณะนี้นั้นทางกองทัพยูเครนนั้นต้องทำการเสริมกำลังแล้วก็ เข้า ทำการป้องกันเมืองชาซิฟยาอย่างเร่งด่วนครับ อย่างที่พูดกันไปว่ากองทัพรัสเซียต้องการ ยึดพื้นที่โดเนตสในเส้นทางที่แรงเงาสีแดงนี้ แล้วก็ต้องส่งกำลัง เข้ามาโดยด่วน และก็ในภูมิภาคซาโปริเซียครับ กองทัพยูเครนก็ กำลังทำการโจมตีตอบโต้สลับกับกองทัพรัสเซีย เช่นกัน มาในส่วนของภาพรวมของแนวรบที่ว่ากองทัพรัสเซียทำการโจมตีแนวหลังของกองทัพยูเครนกันบ้าง ซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการโจมตี โครงสร้างพลังงานพื้นฐานอย่างโรงไฟฟ้าที่เนดานิเปอร์ พอร์ตคอกา เคลเมนชุก โครพิมาสกี้แล้วก็คิเรียปรีซึ่ง ทั้ง5แห่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น สถานีไฟฟ้าพลังงาน น้ำที่มาจากแม่น้ำดานิเปอร์ครับที่อยู่ตรงนี้ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ซึ่งเป็นเครือข่ายพลังงานที่ ป้อนไฟฟ้าให้กับทางยูเครนมากกว่า 20% ครับผม รวมถึงในแถบของอูมาน ไซโตเมีย แล้วก็เลยไปถึงภูมิภาคของลวีฟนู่นเลยครับผม ที่ โดนกองทัพรัสเซียนั้นโจมตีเข้าใส่ โครงสร้างพื้นฐานพลังงานตลอดจนคลังเก็บแก๊สที่ส่งไปให้ยุโรปครับ ครับแล้วก็การรายงานสถานการณ์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึง ก้าวต่อไปของกองทัพรัสเซียกันบ้าง สำหรับในความคิดของผมนั้นกองทัพรัสเซียนั้นต้องการแม่น้ำ ต้องการพื้นที่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำดานิเปอร์ทั้งหมดครับผม แล้วก็ตั้งแต่เมือง ตัดผ่านตั้งแต่เมืองซูมี่ลงมา ไปจนถึงเมืองพอตาวาตรงนี้ แล้วก็เมืองเคลเมนชุก ตัดออกมาแล้วก็แบ่งที่เมืองซาโปริเชียครับผม ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องยึดเมือง ซูมี่ยึดเมืองคาคีฟแล้วก็ยึดเมืองคุปยานส์ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งปัญหาก็คือการส่งกำลังบำรุงของกองทัพรัสเซียครับซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นจะต้อง ใช้เส้นทางส่งกำลังบำรุงจาก เมืองหลวงของทางรัสเซียอ้อมลงมา ให้กับกองกำลังถึงที่ซาโปริเซียจนถึงเคอร์ซันนู่นเลยครับผม แล้วก็ข้ามสะพาน เนื่องจากว่า เส้นทางรถไฟนั้นที่จากเมืองโทมักนั้น มัน ไม่สามารถมันอ้อมมาไม่ถึงครับผมมันสิ้นสุดอยู่ตรงแค่ตรงนี้ จาก โทมักตรงนี้ไปถึงแค่ตรงนี้ครับ อันนี้คือเส้นทางรถไฟสีเหลืองเป็นเส้นทางรถไฟเส้นทางรถไฟแต่เดิมมันจะอยู่ตรงประมาณนี้ครับ แล้วก็เส้นทางส่งกำลังบำรุงของรัสเซียนั้นจะต้องส่งกำลังบำรุง อ้อมลงมา ตรงนี้ไปถึงเคอร์ซันจนถึงตรงนี้เลยทำให้มีปัญหา รัสเซียนั้นมีปัญหาในการส่งกำลังบำรุงเป็นอย่างมากครับผม แต่ว่าณตอนนี้นั้นทางกองทัพรัสเซียได้ทำการสร้างสถานีรถไฟที่จากแหลมไครเมีย เชื่อมต่อไปยังรอสตอฟออนดอนแล้วก็เชื่อมต่อไปยังมาริอุโป เลยไปถึงเมลิโลโว นู่นเลยครับแล้วก็ ทำให้การส่งกำลังบำรุงของทางรัสเซียนั้นจะไม่มีปัญหาครับ และมันจะทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสามารถส่งกำลังบำรุงเพื่อบุกเข้าสู่คีเรียบรี ยึดเมือง มอตาวาเข้าไปจนถึงแม่น้ำฝั่งขวาของดนิเปอร์ ส่วนทางทิศตะวัน ออกนั้นส่วนทางอีกทิศทางนั้นก็สามารถส่งกำลังบำรุงเข้าจาก ดินแดนของทางรัสเซียได้อย่างสะดวกครับผม ซึ่งแน่นอนว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นก็อยากได้โอเดสซาเพื่อทำการปิดล้อมทางออกทะเลดำของทางยูเครนเพียงแต่ว่านี่ตรงนี้ครับเพียงแต่ว่า ถ้าหากว่าทางรัสเซียนั้นสามารถจัดการเส้นทางการส่งกำลังบำรุงแล้วก็จัดการปัญหาเรื่องกำลังพลได้ แผนการนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วทางฝั่งของยูเครนล่ะ ทางฝั่งของยูเครนนั้นณขณะนี้นั้น กองทัพยูเครนไม่ได้มีปัญหาเรื่องกำลังพลครับผม แต่มีปัญหาเรื่องการใช้อาวุธณที่นี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทางยุโรปแล้วก็ทางนาโต้นั้นพร้อมที่จะสนับสนุนยูเครนไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าด้วยกำลังพลของยูเครนที่ต่างร่อยหรอแล้วก็ พากันสูญเสียเป็นจำนวนมากในสนามรบ ทำให้พากันเกิดเป็นคำถามว่าทางยูเครนจะสามารถ คงรักษาสภาพการรบไว้ได้นานแค่ไหน ถ้าหากว่าไม่มี ความช่วยเหลือที่เป็นกำลังพลมาจากชาตินาโต้หรือชาติยุโรปครับผม และยังมีรายงานอีกว่าในทุกๆวันนั้นกองทัพยูเครนได้สูญเสียพื้นที่ไปตั้งแต่ 50 ถึง 500 ตารางเมตรต่อวัน นั่นหมายความว่าในทุกๆ1ชั่วโมงนั้น กองทัพยูเครนนั้นต้องสูญเสียในพื้นที่ไปราวๆ10 ถึง 20 ตารางเมตร ยังไม่นับรวมถึงการเสียพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ว่าเมื่อกองทัพรัสเซียลุกใหญ่ขึ้นมาจริงๆครับผม นั่นจึงเป็นคำถามที่ว่าแล้วสงครามจะจบลงตอนไหน ซึ่งผมก็ไม่อาจให้คำตอบได้ครับจนกว่า ทางยุโรปหรือนาโต้จะหยุดส่งอาวุธให้ยูเครนและให้ยูเครนยอมแพ้หรือว่า ทางรัสเซียนั้น จะหยุดเอาแค่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าสิ่งที่ยูเครนต้องการนั้น สิ่งที่รัสเซียต้องการนั้นมีเท่าไหร่กันแน่ และทุกท่านเห็น หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นี้ได้ สำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ